อเดบัมฮัลโหลฮัลโหลว a าชื่อ n หนมอเดบัมอเดบัมว่าชื่อแหนมอเดบันอเดบันอเดบันอะอเดบันอะอะไรี่คุณภาษาอังกฤษเนี่ยอดูไม่พูดไทยดูแมดเดอดเอร์แมดเดอร์แมดเดอร์แมเอร์แมดเดอร์แมดเดอร์อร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 แมดเดอร์แมดเดอร์มดเดอร์แมอร์แมดเดอร์แมดเดอร์แมอร์แมดเดออรแมด Then, Dan. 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 <laughs> do, P and do, then, thank you, thank you, thank you, thank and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 thank and Tree and, tree and dress tree and dress door and set and door s c k and door and w i n the and a i h all the boat man and the up in the Australia c a t h e video. คุณตังครูอ้อยเปนภาษาอังกฤษนะโอ้คุณละคุณคุณนักเรียนพูดไม่เป็นนะค่ะ what and y o u d o what and d o o d l why stand why stand ส a อ the ันนคุณครูเหนื่อยยังคะคุณครูเหนื่อยยังคะพักแล้วได้หลือยังคะ อันนูามพูดตามพูดตามนะค่ะเ that and p that and p adu ao adu ao p and i and excellent p and i and excellent อ่ะพอเหรอเนาะอ่ะจบจาเพยงเท่านี้นะคะคุณครโอเคนะโอเคนะคะโอเคโอเค Hehehehe <laughs>